การที่จะประสบความสำเร็จ ผมขออธิบายไม่ถึงบอกว่า ความสำเร็จในดุนยาเราก็ต้องการประสบความสำเร็จความสุขสบายในดุนยา และก็ความสุขสบายในอาคิเราะห์ เพราะนั้นความสำเร็จทางสองมิติเนี่ยถือเป็นความสำเร็จของคนคนหนึ่ง ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะห์ วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะห์ ฮะซะนะห์ทางดุนยาและฮะซะนะห์ทางอาคิเราะห์ นี่เป็นความสำเร็จทุกมิติ ถึงทีนี้ ตรจุนนะจ๊ะ ท่าน ต้องการปรารถนาที่จะสำเร็จทางดุนยาและอาคิเราะห์ วะลัมตัสลุกมาซาลิกะฮะ แต่ท่านเองไม่ได้ดำเนิน บนหนทางแห่งความสำเร็จ ตนรู้ว่าที่สำเร็จ แต่ตนไม่ทำ ตนรู้จุดหมายปลายทางแต่ตนไม่เดินทางนั้น คำถามก็คือและท่านจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร อินนัสซะฟีนะตะ แท้จริงเรือ ลำใหญ่ลำเล็กก็แล้วแต่ ลาตัจรีอะลัลยะบะซี มันไม่เล่นบนบก เพราะทางของเรือนั้น ต้องเล่นในน้ำท่านต้องการที่จะ ไปถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยเรือ แต่ท่านกลับเอาเรือนั้นมาเล่นบนบก และท่านเที่ยวโทษเรื่องนู้นโทษเรื่องนี้ว่าใช่ไม่สำเร็จไม่ถึงเป้าหมายสักที ชะอีรนี้ถูกระบุ อยู่ในกิตาบมินฮาจุลอาบิดีนของท่านอิหม่ามกอซาลี ซึ่งเป็นกิตาบเล่มสุดท้ายก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ในอายุห้าสิบห้า ปี และก็เป็นกิตาบที่ทิ้งทวน นะความสำเร็จของท่านและก็สรุปอยู่ในกิตาบมินฮาจุลอาบิดีน เพราะนั้นแล้ว การใช้ชีวิตในวิถีของอัลอิสลามให้สำเร็จ นั้น ไม่ขึ้นอยู่กับผู้อื่นเลย แต่ขึ้นอยู่กับตัวของเรา ว่าเราจะใช้โอกาสได้มากไหน จะใช้ความสามารถและก็ใช้ความรู้ได้มากไหน เพราะทุกสิ่งที่เราภาคเพียรพยายามตั้งอยู่บนพื้นฐานของอัลอิสลามนั้น ให้รู้ว่า เรากำลังชุกุรเนียมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม หากว่า ท่าน ชุกุรเนียมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่ท่านจะได้รับนั่นก็คือ